Lida Tarot สวัสดีค่ะ สวัสดีเพื่อนๆทุกคนนะคะ มาดู random เช็คพลังงานถึงเขาคนนั้นกันนะคะ คนที่คุณถามถึง คนที่คุณนึกถึง ว่าตอนนี้เวลาเนี้ยเขาเป็นยังไง รู้สึกยังไงนะคะ มีอะไรที่อยากจะฝากมาถึงคุณบ้าง นะ เราลองมาดูซิว่าใช่เรื่องราวของคุณหรือไม่ในวันนี้นะคะ กดติดตาม Subscribe ไลค์ แชร์เป็นกำลังใจให้ก๊อฟด้วยนะ แล้วก็ขอบคุณทุกการสนับสนุนนะคะ ทุกช่องทางนะ ไม่ว่าจะเป็นการมอบของขวัญนะคะ Super Thanks ให้ก๊อฟนะ หรือว่าการที่อาจจะส่งโอนเงินไป ในไลน์ดวงส่วนตัวนะคะ หรือทุกๆช่องทางนะคะ ที่เป็นขวัญกำลังใจให้ก๊อฟกันนะ แล้วก็ขอบคุณทุกการติดตามนะคะ แล้วก็ขอบคุณทุก Subscribe ไลค์ แชร์ ขอบคุณทุกคอมเมนต์ด้วยนะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะ มาดูกันค่ะ พลังงานวันนี้ สี่เหรียญนะคะ เป็นไพ่ของคนที่แบบ คุณดูสิ เหมือนคนหวงแหนสมบัตินะ คนที่แบบ มีความแบบ กอดเก็บ เหมือนไม่อยากให้หลุดมือไปอะไรประมาณเนี้ย เขาอาจจะเปรียบคุณเหมือนสมบัติอันล้ำค่าของเขาก็ได้นะ ห้าเหรียญ นะคะ เขาอาจจะมองคุณเหมือนกับเป็นลูกน้อยกลอยใจหรือเป็นทรัพย์สมบัติอันมีค่านะคะ หรือถ้าเปรียบเสมือนเขาก็อาจจะหวงคุณเหมือนไข่ในหินน่ะ นะคะ ค่อนข้างที่จะมีความรู้สึกแบบหวงแหนคุณมากๆเลยนะ ไพ่เปิดมาวันนี้คนคนนี้ค่ะ เนี่ยมีแต่ไพ่ของการแบบอุ้มลูกนะคะ กอดลูกอะไรประมาณนี้ เขาอาจจะมองคุณเหมือนกับเป็นทั้งแฟน เป็นทั้งลูกเขา เป็นทั้งครอบครัวเขาก็ได้นะ 8ถ้วย แต่ดูเหมือนว่าคุณเดินออกไปจากชีวิตเขาหรือเปล่า หรือว่าเขาหายไปจากชีวิตคุณ ถ้าเขาหายไปเขากำลังจะกลับมานะคะ ไนท์ถือถ้วยเห็นไหมขี่ม้ามาแล้ว แต่ถ้าคุณหายไป เขาอยากให้คุณกลับมาหาเขา นะคะ ถ้าคุณงอนเขาเงียบไปหายไปไม่ได้แบบคุยกันเพราะเขายังหวงคุณอยู่เนี่ย มีแต่ไพ่ของความรู้สึกที่แบบ ยังหวงแหนอยู่อะ ควีนถือไม้เท้า 9ถ้วย 8ดาบ เขายังปลดพันธนาการความรู้สึกออกจากคุณไม่ได้อะ เหมือนเขาอยู่ในเขาเรียกว่าในกรอบในกรงขังอะไรประมาณนี้ที่ทำให้เขารู้สึกยังต้องอยู่ตรงเนี้ยไพ่ Judgment นะคะใบนี้ เขารอเวลาการแบบ รอเวลาการที่จะให้คุณ กลับมาหรือรอเวลาที่ตัวเขานั่นแหละกำลังจะกลับมาในชีวิตคุณ ถ้าในกรณีตอนนี้คุณมีการ8ดาบเป็นการบล็อกกันก็ได้ขยายกับ8ถ้วยด้วยเนาะ แน่นอนว่า หน้าไพ่วันนี้ ส่วนใหญ่นะใช้คำว่าส่วนใหญ่แต่ไม่ได้ทุกคน คือหันหลังให้กัน นะคะ เดินจากกันไปนะ ไม่คุยกันเงียบกัน นะ แล้วก็มีการบล็อกกันด้วยในบางคน รวมถึงบางคนคุณก็ยังคงอยู่กันในความสัมพันธ์ นะคะ ยังคงอยู่ดีมีสุขกันนั่นแหละ แต่ก็อาจจะมีความแบบ ไม่พอใจกันบ้าง โกรธกันบ้าง ไม่เข้าใจกันบ้าง หรือบางคนไม่เข้าใจในความรู้สึกของเขาที่แท้จริงนะคะว่า เขารู้สึกแบบ บางคนสงสัยนะ เขาเคยหวงเราบ้างหรือเปล่า เขาต้องการเราอยู่ไหม เขาอยากมีเราอยู่ในชีวิตไหม อะไรประมาณนี้ นะคะ หลายๆคนอาจจะเกิดข้อกังขา เกิดความรู้สึกแบบ กังวลใจว่า เขายังคงรู้สึกแบบเหมือนเดิมกับคุณอยู่บ้างหรือเปล่า อะไรประมาณนี้ นะคะ แต่สิ่งที่ไพ่อยากจะสื่อสารให้คุณรับรู้ในวันนี้ก็คือว่า คนคนนี้เขาอยากดูแลคุณ อยากที่จะทนุถนอมคุณ อยากที่จะกอดเก็บรักษาคุณไว้ หวงแหนคุณไว้ นะคะ เสมือนกับทรัพย์สมบัติที่มีค่ามากที่สุดในชีวิตเขา นะคะ เปรียบเสมือนลูกน้อยกลอยใจนะคะ อันเป็นที่รักของเขา เปรียบเสมือนคุณกับเพชรนิลจินดาอันล้ำค่าเห็นไหมคะ ที่เขาจะต้องแบบหวงแหนเอาไว้ไม่ให้หลุดมือไป นะ เขายังคงรักษาคุณไว้ เขายังคงเฝ้าแบบอยากเก็บคุณไว้อยู่แบบเนี้ย ไม่อยากที่จะให้คุณแบบหายไปจากชีวิตเขา ไม่อยากให้คุณเดินจากเขาไปทิ้งเขาไป หรือเราจะต้องมีเรื่องราวที่ทำให้เราจะต้องแยกทางห่างกัน นะ แล้วเขาก็ไม่ต้องการที่จะให้ สิ่งอันล้ำค่า นะคะ จะต้องหลุดมือไปเป็นของคนอื่น คนคนนี้กำลังรู้สึกว่า สถานการณ์หลายๆอย่างที่คุณกับเขาเจอกันอยู่ มันทำให้เขากำลังรู้สึกได้ว่าคุณน่ะมีค่ากับเขามากๆเลย1เหรียญ คุณทำให้เขารู้สึกถึงความมั่นคง รู้สึกถึงความอบอุ่นกายอบอุ่นใจในยามที่คุณอยู่กับเขา ในยามที่คุณอยู่เคียงข้างเขา เขาสัมผัสได้ว่าคุณเป็นเหมือนกับ ชีวิตจิตใจจิตวิญญาณของเขาอะนะ เขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่น่ารัก เป็นคนที่น่าเอ็นดู เป็นคนที่น่าทนุถนอม นะ เขาอยากจะรักษาคุณน่ะ เอาไว้ในชีวิตเขาให้คงอยู่ตลอดไป นะ เขารู้สึกว่าอะไรก็ตามแต่ที่ ทำให้เราทั้งสองคน เกิดปัญหาเกิดความไม่เข้าใจ เกิดความน้อยเนื้อต่ำใจกันในตอนเนี้ย คนคนนี้ เขาอยากที่จะบอกให้คุณรู้นะว่า โอเคล่ะ มันอาจจะมีช่วงเวลาหนึ่งที่ทำให้ เราสองคนมันเหมือนกับมีความขัดแย้งกันในความสัมพันธ์อะ แต่สิ่งเหล่านั้นน่ะ มันไม่สามารถที่จะมาทำลายทำความรู้สึกให้เขาเปลี่ยนแปลงไปได้เลยนะ เขายังคงรักคุณมาก เขายังคงรู้สึกว่า คุณคือที่รัก คุณคือ คนที่เขาไม่สามารถที่จะไปหาจากที่ไหนได้นึกออกไหมคะ คือมันไม่มีใครที่เขาจะ นำมาแทนที่เอามาแทนที่คุณได้อะ เพราะความรักครั้งนี้มันเป็นความรักที่มันบริสุทธิ์ มันเป็นความรักที่แท้จริง มันเป็นความรักที่เหมือนกับ แม่รักลูกอะนึกออกไหม มันเป็นพลังงานแบบนั้นเลยนะ เป็นพลังงานของคนที่เขาอยากโอบอุ้มคุณ อยากโอบกอดคุณนะคะ ในวันที่คุณมีความทุกข์ ในวันที่คุณเหนื่อยล้า ในวันที่คุณมีปัญหา หรือแม้แต่กระทั่งวันที่เขามีความทุกข์หรือมีปัญหา เขาก็รู้สึกว่าเขามีแค่เพียงคุณน่ะ ที่จะคอยโอบอุ้มเขาโอบกอดเขา support เขา ในวันที่เขาไม่เหลือใคร เขายังมีคุณ เพราะฉะนั้น พอในวันที่คุณกับเขาเริ่มที่จะมีปัญหากันหรือมีปัญหากันแล้วก็ตาม เขาก็เลยรู้สึกว่า ได้มองเห็นถึงคุณค่าในตัวคุณขึ้นมา แล้วเขาก็เลยอยากที่จะมีการ take action หรือทำสิ่งดีๆเพื่อคุณ เพื่อที่จะตอบแทนให้คุณ เพื่อที่จะชดเชยให้คุณในสิ่งที่ขาดหาย ในสิ่งที่เขาเคยทำผิดพลาดไปกับคุณ นะคะ เขาก็เลยอยากที่จะกลับมา take action ทำอะไรหลายๆอย่างเพื่อคุณในเวลาเนี้ย ถึงแม้ว่า ภาพที่คุณเห็นภายนอกของเขา คุณอาจจะรู้สึกว่า เขาดูเป็นคนที่เหมือนกับ คุณดูควีนถือไม้เท้านะ ดูเป็นคนที่ไม่ได้แสดงความรู้สึกหรือไม่ได้แสดงออกถึงความรักให้คุณมากนัก มีแต่ความแข็งกระด้าง มีแต่ความดูบางครั้งก็ดูก้าวร้าว ดูแบบดุดัน ดูแบบเป็นคนที่ ดูจริงจังกับชีวิต หรืออาจจะดูบางครั้งไม่ได้แบบ แสดงออกถึงความรักความโรแมนติกกับคุณสักเท่าไหร่อะนะคะ แต่เบื้องหน้าของเขามันไม่เหมือนกับภายในจิตใจของเขา คนคนนี้จริงๆมีความอ่อนละมุนมากๆ นะคะ เขารู้สึกว่าเขาอยากแบบเห็นไหมคะ คุณดูเหมือนคนเลี้ยงลูกอะเหมือนแม่ที่กำลังแบบ โอบกอดลูกแม้ในวันที่เจอปัญหาอะไรก็ตาม ซึ่งเขาอยากที่จะเป็นคนคนนั้นน่ะ ที่จะดูแลคุณได้ เขาอยากเป็นคนที่สามารถดูแลคุณได้ ช่วยเหลือคุณได้ support คุณได้ อยากเป็นคนที่เวลาคุณเจอความทุกข์ เจอปัญหา แล้วคุณนึกถึงเขา แล้วเขาสามารถที่จะ ตอบรับในการช่วยเหลือคุณได้ทันทีอะ เขาอยากเป็นคนคนนั้นน่ะสำหรับคุณ เพราะเขารู้สึกว่า ตลอดระยะเวลาที่คุณกับเขาคบกันมา อยู่ด้วยกันมา รักกันมา สิ่งเหล่านี้คุณเคยเป็นผู้ให้กับเขา แล้วพอมาในวันที่ เขาไม่มีคุณ หรือแม้แต่กระทั่งวันที่เกิดปัญหาระหว่างความสัมพันธ์ของคุณทั้งคู่ มันก็เลยทำให้คนคนนี้รู้สึกว่า จริงๆแล้วเขาควรที่จะทำเพื่อคุณบ้างเนาะ เพราะที่ผ่านมาคุณทำเพื่อเขามาเยอะแล้วอะเหมือนมันถึงเวลาแล้วอะ Judgment ถึงเวลาที่เขาจะต้องทำอะไรบางอย่างเพื่อให้คุณได้รับรู้ถึงความรัก ถึงความรู้สึกที่แท้จริงนะคะ ถึงความแบบปรารถนาดี ถึงความรู้สึกที่อยู่เบื้องลึกภายในใจของเขาว่าจริงๆแล้วเขาอะรักคุณมากมายขนาดไหน หวงแหนคุณมากแค่ไหนนะคะ เขากอดเก็บความสัมพันธ์นี้อยู่ตลอดเวลาอยู่กับตัวอยู่กับใจนะคะ เขาไม่เคยเอาคุณห่างใจเขาเลยนะ ในทุกๆย่างก้าวในชีวิตเขาอะเขาจะมีคุณอยู่ในจิตใจเขาเสมอ ไม่ว่าเขาจะคิดอะไร เขาจะทำอะไร จะมีคุณอยู่ในใจเขาด้วย อยู่ในสมองเขาด้วย เพื่อที่จะคอยเหมือนกับย้ำเตือนเขาว่าเขามีคุณอยู่นะ ทำให้เขารู้สึกว่าเวลาจะทำอะไรผิด หรือเวลาจะทำอะไรไม่ดี คนคนนี้ก็จะนึกถึงหน้าคุณลอยขึ้นมาทันทีเลยนะคะ มันทำให้เขามีความยั้งคิดยั้งใจยั้งทำมากขึ้น ทำให้เขาไม่กล้าที่จะพาตัวเองไปเดินในเส้นทางที่มันผิดมากไปกว่านี้นะ แต่ตอนนี้เขารู้สึกแบบอึดอัดใจเหมือนกันเนาะกับการที่บางครั้งเขาดูเหมือนกับพยายามผูกมัดตัวเองอยู่ในกรอบที่เขาวางไว้ว่าไม่ได้เขาจะต้องแสดงอาการของความเป็นคนที่มีอัตตาตัวตน เขาจะต้องลดมาตรฐาน ลดอีโก้เขาลงมาไม่ได้ เพราะมันจะทำให้เขาดูแบบเสียภาพพจน์ เสียภาพลักษณ์ เสียการปกครองอะไรก็ตามแต่มันจะทำให้คุณมองเขาแบบไปอีกรูปแบบหนึ่ง มันจะทำให้เกิดความไม่เกรงใจ เกิดความไม่ให้เกียรติกันอะไรประมาณเนี้ย ซึ่งในความเป็นจริงแล้วมันไม่ได้เป็นอย่างที่เขาคิดนึกออกไหม มันเป็นแค่ชุดความคิด เป็นแค่กรอบที่เขาครอบงำเขาไว้เท่านั้นเอง ซึ่งตอนนี้คนคนนี้เขากำลังจะปลดล็อกตัวเองอะกำลังจะปลด mindset เปลี่ยน mindset เปลี่ยนความคิด เปลี่ยนความรู้สึกนะคะ Judgment คือไพ่เหมือนกับคนที่ถึงเวลาแล้วแหละ ที่เขาจะต้องพยายามเปลี่ยนแปลงตัวเอง หรือเปลี่ยนแปลงความสัมพันธ์ให้มันดีขึ้นนะคะ นี่ก็คือเป็นพลังงานนะ เขายังคงมองคุณเหมือนแสงสว่างในชีวิตเขา เขามองคุณเป็นความสุขในชีวิตเขา เขามองคุณเป็นความสวยงาม ความเบิกบานนะคะ มองคุณเป็นพลังงานดีๆ เป็นพลังงานบวกๆที่คุยกับคุณอยู่กับคุณเคียงข้างคุณแล้วมีพลังงานชีวิตที่ดีขึ้น มีความสดใส มีความร่าเริง มันเป็นความสัมพันธ์ เป็นความรักที่ไม่รู้จบ ไม่มีวันจบสิ้น เป็นความรักที่ไม่รู้ดับอะ ดอกทานตะวันเนี่ย เป็นตัวแทนของความรักที่ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เขารักคุณแล้วรักคุณอีก ยังไงเขาก็ยังคงรักคุณ จะเข้าใจกัน จะไม่เข้าใจกัน จะดีกัน จะทะเลาะกัน ตอนนี้จะหายกันไป เงียบกันไป หรือจะแยกทางกันไป เขาก็ยังคงรักคุณ นะคะ นี่คือพลังงานของเขาในวันนี้นะ มาดูกันต่อค่ะ แล้วในระยะเวลา 1-3 เดือนนี้นะคะ แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ของคุณและเขาจะเป็นยังไงบ้าง แนวโน้มความรักความสัมพันธ์คุณกับเขา 3 ไม้เท้า จะเป็นยังไงบ้างคะ 7 ถ้วยนะคะ 7 ไม้เท้า 1 ไม้เท้า 8 เหรียญนะคะ 3 เหรียญนะ 4 ถ้วย The Empress 8 ถ้วยนะคะ 9 ถ้วยนะ ไพ่ใต้สำรับ เด็กถือถ้วย 1-3 เดือนนี้นะ ถ้าคู่ไหนที่คุณกับเขาเว้นระยะห่างกัน เว้นช่องว่างนะ ระหว่างกันและกัน หรือว่าตอนนี้ต่างคนต่างอยู่เงียบๆนะคะ เดี๋ยวทุกอย่างมันจะมีการที่คนคนนี้จะกลับมา จะพยายามที่จะกลับมาในความสัมพันธ์หลังจากที่คุณหรือเขาเดินออกไปจากความสัมพันธ์หรือหันหลังให้กันหรืองอนกัน สำหรับคนที่ตอนนี้หายกันไปเงียบกันไปนะ จะมีการเริ่มต้นกันใหม่ 8 ถ้วยขยายกับ 1 ไม้เท้า คือการกลับมาพูดคุยติดต่อสื่อสารนะคะ หรือการโทรศัพท์หากัน การส่งข้อความหากัน การสื่อสารถึงกัน การกลับมาง้อกันนะ แต่จะมีน่าจะเป็นคุณที่ยังคงเหมือนกับงอนอยู่หันหลังให้อยู่ยังคงแบบเฉยๆชาๆเย็นชานะคะ เหมือนกับฉันก็มีทางเลือกแหละอะไรประมาณนี้นะคะ แต่คิดว่ายังไงใน 1-3 เดือนนี้คุณกับเขาจะมีโอกาสได้กลับมาง้องอนกัน ได้กลับมาขอโอกาสกันนะ กลับมาปรึกษาหารือปรับความเข้าใจกัน คุณจะได้เห็นคนคนนี้พยายามกลับมา take action เพื่อคุณน่ะนะ หลังจากที่แบบต่างคนต่างแยกย้ายกันไปอยู่ในมุมของตัวเองนะ เขาก็จะกลับมาเพื่อที่จะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณยังมีค่าในชีวิตเขาอะ เขาก็จะทำให้คุณรู้ว่าคุณคือ The Empress ของเขานะ คือการเริ่มต้นใหม่เด็กถือถ้วยก็คือการเริ่มต้นความรักอีกครั้งหนึ่ง การพัฒนาการสานสัมพันธ์กันไปอีกครั้งหนึ่ง การกลับมาเติมเต็มความสุขซึ่งกันและกัน แต่ก็จะมีบางพลังงาน มีบางคนนะ ก็รู้สึกว่าบางคนอยู่แบบนี้มีความสุขอยู่แล้วอะนะ บางคนคุณอยู่ได้อย่างดีเลยนะเนี่ย <coughs> 9 ถ้วยคือคุณรู้สึกว่า เราเติมเต็มตัวเราเองได้ เราหาความสุขให้กับตัวเองได้ บางคนอาจจะรู้สึกแบบ ยังงอนเขาอยู่เนาะ ยังคงดูทีท่าเขาอยู่ ยังคงดูเชิงเขาอยู่ เหมือนคุณก็ยังไม่ได้แบบ เปิดโอกาส 100% แต่คุณก็ไม่ได้ปิดโอกาส คุณก็ยังให้โอกาสเขา แต่แน่นอนคุณจะได้รับการสื่อสารการติดต่อจากเขา การ take action การพยายามกลับมาในความสัมพันธ์ หรือการพยายามที่จะทำให้ความสัมพันธ์หรือทำนิสัยให้ดีขึ้นนะคะ แล้ว 1-3 เดือนเนี้ย ก็เชื่อว่าหลายๆคนนะ เดี๋ยวคุณจะมีทางเลือกเข้ามาด้วยซ้ำ ที่นอกเหนือจากเขา นะ ทางเลือกใหม่ๆ คนใหม่ๆ จะมีทั้งคนเก่ากลับมา และจะมีทั้งคนใหม่กลับมาให้คุณเลือก แต่ทุกอย่างมันขึ้นอยู่ที่คุณ และใน 1-3 เดือนนี้ สำหรับคนที่คุณแบบยังคงใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันตามปกติ แต่แค่อาจจะงอนกันบ้าง น้อยอกน้อยใจกันบ้าง มีวิวาทะกันบ้าง แต่ก็ยังคงอยู่ด้วยกัน อาจจะแค่ไม่คุยกันสักวัน 2 วัน สัปดาห์ 2 สัปดาห์ คุณมีเกณฑ์นะ 1-3 เดือนมีไพ่ท้องขึ้นมานะคะ ไพ่การตั้งครรภ์ นะ คุณมีเกณฑ์ที่คุณจะมีบุตร มีเกณฑ์ที่ คุณอาจจะแบบมีลูกในช่วง 1-3 เดือนเนี้ย นะคะ หรือคุณกับเขาอาจจะมีการง้อกันจนแบบ ท้ายที่สุดมันอาจจะแบบได้รับข่าวดี เพราะว่าใน part ก่อนหน้านี้ก็มีไพ่เด็กน้อยขึ้นมานะคะ หรือถ้าใครที่คุณมีลูกอยู่แล้ว ก็จะเป็นช่วงเวลาที่ ลูกคุณจะเป็นคนที่เชื่อมความสัมพันธ์มิตรไมตรีอันดีงามระหว่าง คุณกับแฟนคุณสามีคุณภรรยาคุณให้กลับมามีความสุขร่วมกันอีก กลับมาทำให้เป็นน้ำหนึ่งอันเดียวกันอีก นะคะ ก็อาจจะเกิดมาจากความรัก ความสัมพันธ์ภายในครอบครัว ซึ่งมีลูกเป็นแกนกลางเป็นตัวเชื่อมความสัมพันธ์ก็เป็นไปได้ นะคะ แต่ก๊อฟคิดว่า 1-3 เดือนนี้มันไม่ได้เป็นพลังงานที่แย่นะ แต่มันเป็นพลังงานที่ดี คือมันจะมีโอกาสในการเริ่มต้นใหม่ คนที่หายไปมีเกณฑ์ที่จะกลับมา คนที่เงียบไปมีเกณฑ์ที่จะติดต่อมานะคะ คนที่ไม่เข้าใจกันจะมีโอกาสในการปรับความเข้าใจ ส่วน บางคนคุณก็จะได้มีโอกาสในการที่จะเจอตัวเลือกใหม่ๆ ช้อยใหม่ๆ New Love New Partner ใหม่ๆ เพราะฉะนั้นก็อาจจะต้อง ตัดสินใจให้ดี ดูดีๆ เลือกดีๆ แล้วก็ต้องดูตัวเองด้วยว่า อยู่ในสถานะที่จะสามารถมีใครมาเพิ่มเติมได้หรือไม่ เพราะไม่งั้นเดี๋ยวมันอาจจะเข้าไปอยู่ ในวังวนของการทำผิดศีลธรรมได้ นะคะ ต้องดูดีๆนะ ก็ประมาณนี้แหละ ทีนี้มาดู Oracle แป๊บหนึ่งนะคะ มาดู Oracle กันค่ะ ไพ่มีอะไรที่อยากจะแนะนำ Self Effect การสะท้อนตัวเองนะคะ บางคนรู้สึกแบบ เครียดเนอะตอนเนี้ย รู้สึกเหมือนเครียดเลยอะบางคนอะ มีความกลัว มีความกังวล มีความ ยึดติดผูกติดอยู่กับอะไรบางอย่าง หมดเรี่ยวหมดแรง หมดอะไรตายอยาก หมด passion หมดความหวัง มีความท้อแท้ รู้สึกชีวิตมันดูว่างเปล่าไปหมด จริงๆแล้วไพ่อยากจะบอกว่าทุกอย่างอะ ที่คุณเจออยู่ในตอนนี้ให้คุณ ลองไปส่องกระจก หรือลองไปทบทวน ลองไปคิดดูทุกอย่างมันเกิดมาจากการกระทำของตัวเราด้วยนะ เราสามารถที่จะพาตัวเองอะให้หลุดพ้นจากสถานการณ์ความทุกข์นี้ได้นะ โดยที่เราไม่จำเป็นว่าจะต้องรอให้ใคร นะคะ มาเป็นความสุขของเรา คุณสามารถมีความสุขได้ด้วยตัวเองตั้งแต่ตอนนี้วินาทีนี้ได้เลย โดยการที่คุณจะต้องหยุดความกลัว หยุดความกังวล หยุดความเครียด หยุดมองว่าชีวิตตัวเองไม่เหลืออะไร หยุดมองว่าชีวิตตัวเองว่างเปล่าไม่เหลือใครนะคะ บางคนรู้สึกว่าขาดคนคนนี้ไป ขาดความรักครั้งนี้ไป เขาไม่สนใจใยดีคุณทำให้เรารู้สึกแบบเราไม่มีใครแล้ว เราไม่เหลือใคร ทั้งที่จริงๆคุณยังเหลือตัวคุณเอง เพราะฉะนั้นความทุกข์ที่มันเกิดอยู่ในใจของคุณ มันก็เกิดจากการกระทำของคุณที่มันสะท้อนกลับมา เพราะฉะนั้น ไม่ว่าคุณจะทำสิ่งไหนกับตัวเองอะ มันก็จะสะท้อนกลับมาที่ใจคุณตัวคุณทั้งสิ้น ถ้าคุณทำให้ตัวเองมีความสุข สิ่งที่มันจะสะท้อนกลับมา มันก็คือความสุข นะคะ ความอิ่มเอมเปรมปรี ความสดชื่น ความเบิกบานแจ่มใส แต่ถ้าคุณพยายามทำให้ตัวเองทุกข์จมอยู่กับความทุกข์ ไปแบกมันไว้อย่างเงี้ย นะคะ สิ่งที่สะท้อนกลับมา มันก็คือความทุกข์ที่ตัวที่ใจคุณ นะ เพราะฉะนั้นไพ่อยากจะบอกวางลงบ้าง นะ ใช้ชีวิตให้มันยืดหยุ่น อย่าไปตึงมากนะคะ อย่าไปไม่งั้นเดี๋ยวมันขาดอะ เหมือนกับคุณจะมาแบกรับทุกเรื่องทุกความรู้สึกไว้ไม่ได้นะ คุณจะต้องเรียนรู้กับการปล่อยวางบ้าง คุณจะต้องเรียนรู้กับการที่ต้องกล้าที่จะเผชิญกับความจริงบ้าง อย่ามัวแต่กลัว นะคะ คุณต้องออกมาสู้กับความจริง เอาออกมาเผชิญกับความเป็นจริง เพราะ สถานการณ์ทุกอย่าง ในอนาคตคุณจะสามารถที่จะแก้ไขมันได้อย่างแน่นอน เนี่ยแหละคือสิ่งที่ไพ่อยากจะบอก นะคะ ต่อมามาดูข้อความค่ะ ฉันผิดไปแล้วยกโทษให้ฉันนะคนดี รอวันที่ความฝันเป็นความจริง ฉันหาทางออกกับความรักครั้งนี้ไม่ได้ ความแตกต่างไม่สามารถทำให้ฉันหมดรักคุณได้ I love you so much นะคะ เขารักคุณมาก คุณคือภรรยาในอนาคตของฉัน อย่างงอนนะคนดี บางคนงอนกันนะ ทำวันนี้ให้ดีที่สุดกับความรักของเรา ฉันเสียความรู้สึก อีโก้ อีโก้เนี่ยแหละตัวดีเลยที่ทำให้คนเราบางทีรักเหลือเกินเนาะ แต่ไม่ยอมวางอีโก้ลงมันก็ทำให้ความสัมพันธ์มันแบบเจือจางกันได้นะ หนทางอีกยาวไกล ดูแลตัวเองดีๆนะ ฉันเป็นห่วงคุณนะคะ รักที่มั่นคงไม่เคยเปลี่ยนแปลง เราเจอกันช้าไป คุณควรเจอคนที่ดีกว่าฉัน ฉันไม่อยากรีบร้อนในความสัมพันธ์ บางคนก็อาจจะไปอยู่ในสถานการณ์ความรักที่เขาอาจจะมีคนของเขาแล้วก็ได้เนาะ เราไม่คู่ควรกัน คุณคือกำลังใจของฉัน หรือบางคนอาจจะแตกต่างกันด้วยเรื่องโปรไฟล์ฐานะความมั่นคงในชีวิตก็ได้ ถ้าฉันเปลี่ยนไปคุณจะรับได้ไหม เมื่อถึงเวลาฉันจะให้ความชัดเจนกับคุณ บางคนก็อยู่กันแบบไม่ได้มีสถานะอะไรประมาณนี้ก็เป็นไปได้ คือจะยังไงก็ตามแต่นะ ไม่ว่าคุณจะตกอยู่ในสถานการณ์ใดในตอนนี้ แต่สิ่งที่คนคนนี้เขาอยากให้คุณรู้ก็คือว่าเขายังรักคุณมาก และเขาก็ค่อนข้างมีความคาดหวังในอนาคตกับคุณมากๆเลยในการที่อยากจะกลับมามีกันและกัน มีความสุขร่วมกัน มีความเข้าอกเข้าใจกัน ยังไงเขาก็ยังคงรักคุณไม่เคยเปลี่ยนแปลง แต่แค่บริบทแต่ละคู่แต่ละคนไม่เหมือนกันเนาะ บางคนก็อาจจะเจอปัญหาที่แตกต่างกันไปเรื่องเล็กเรื่องใหญ่นะ บางคนแก้ปัญหาได้เร็ว บางคนแก้ปัญหาได้ช้า หรือบางคนเจอปัญหาที่มันแก้ไม่ได้ แต่ยังไงก็ตามคนคนนี้ก็ยังคงกอดเก็บหวงแหนความสัมพันธ์นี้อยู่ ยังคงกอดเก็บคุณไว้ รักษาคุณไว้นะคะ เหมือนไข่ในหิน เหมือนทรัพย์สมบัติอันล้ำค่าของเขา ที่เขารู้สึกว่ามันจะสมหวัง มันจะสำเร็จหรือไม่ไม่รู้หรอกในอนาคตอะ แต่เขาก็จะกอดเก็บคุณไว้ในใจเสมอแบบนี้ตลอดไปเรื่อยๆ ไม่มีวันสิ้นสุด แล้วก็ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เขารักคุณยังไง เขาก็จะยังรักคุณเหมือนเดิม เขาจะมีหรือไม่มีคุณในวันนี้ หรือวันข้างหน้า เราจะได้ มาเหมือนเดิมกันและกัน หรือเราจะไม่เหมือนเดิมกันแล้ว เขาก็รู้สึกว่ามันก็ต้องปล่อยให้มันเป็นไปตามวิถีชีวิต แต่สิ่งที่เขาสามารถที่จะทำมันได้ดีที่สุดคือการที่ยังคง เก็บ ความทรงจำที่ดีนะคะ กอดเก็บความรู้สึกที่ดี ความรักที่มีต่อคุณนะคะ สิ่งดีๆที่คุณมอบให้ไว้ รักษามันไว้ให้คงอยู่ในใจตลอดไป นี่ก็คือสิ่งที่เขาอยากจะบอกคุณนะคะ ประมาณนี้นะ โชคดีมีความสุขนะคะ สวัสดีค่ะ